หากเธอต้องเหนื่อย หากเธอต้องแบกเรื่องราวแห่งความรัก
เชื่อหรือยังว่าความหวังยังคงอยู่ ความผูกพันทำให้รู้ถึงความหมาย ต่อให้วันและเวลาจะเปลี่ยนใคร แต่มิตรภาพความห่วงใยยังห่วงกัน บ้านหาให้คอยปรึกษาไม่ทอดทิ้ง ห่วงจริงๆ ใช่สร้างภาพเพ้อชวนฝัน Work Permit ชีวิตจริงยิ่งผูกพัน ใช่มโนไปวันวันฝันลำพัง รอร่วมงานผ่านเงื่อนไขตามกฎหมาย แผนวางไว้มาเนิ่นนานไม่ผิดหวัง งานเคียงคู่บทพิสูจน์ใช่เพียงครั้ง แต่จากนี้จะเป็นดั่งยึดเหนี่ยวใจ ความห่วงใยมีให้กันเสมอมา ใช่จำเป็นประกาศว่าถึงขั้นไหน เพราะทำดีมันเกิดขึ้นจากหัวใจ เขาไม่รักกันตอนไหนถามคำเดียว
บ้านดีไหมบ้านกูดไหม
บ้านดีค่ะ
อยู่แล้วมีความสุขก็ดีใจด้วยนะครับกูดกูดนะ
哎呦，
แล้วทักทาย
这个
Say hi, say hi. When you can work. <laughs>
When? Now.
Okay, I wait, wait, wait.
Okay. Baby.
อยากจะรู้ต้องทำแบบไหนเพื่อทำให้น้ำตาเธอหายไป เพราะทุกครั้งที่เธอปวดใจยิ่งมองยิ่งช้ำฉันยิ่งเจ็บเอง ความทุกข์ทั้งหมดที่ฉันเก็บเอง ทุกเรื่องราวปวดใจ จะรักมันเอง ไม่ได้คิดมาแทนที่เขาในวันที่เขาทำเธอเสียใจต่อให้ย้อนเวลากลับไปให้ทำยังไงเธอก็เลือกเขาแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ แม้จะนานเท่าไร ฉันจะรักเพียงเธอ ด้วยความหวังดีที่มีให้เธอ เฝ้ามองอยู่เสมอ ฉันยังคงใส่ใจห่วงเธอเหลือเกิน ก็มันรักเธอ สงสารเธอจนจับใจ อยากจะรู้ต้องทำแบบไหนเพื่อทำให้น้ำตาเธอหายไป เพราะทุกครั้งที่เธอปวดใจยิ่งมองยิ่งช้ำฉันยิ่งเจ็บเอง ความทุกข์ทั้งหมดที่ฉันเก็บเอง ทุกเรื่องราวปวดใจ จะรักมันเอง ไม่ได้คิดมาแทนที่เขาในวันที่เขาทำเธอเสีย ใจต่อให้ย้อนเวลากลับไปให้ทำยังไงเธอก็เลือกเขาแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ แม้จะนานเท่าไร ฉันจะรักเพียงเธอ อยากจะรู้ต้องทำแบบไหนเพื่อทำให้น้ำตาเธอหายไป เพราะทุกครั้งที่เธอปวดใจยิ่งมองยิ่งช้ำฉันยิ่งเจ็บเองความทุกข์ทั้งหมดที่ฉันเก็บเองทุกเรื่องราวปวดใจ จะรับมันเอง ไม่ได้คิดมาแทนที่เขาในวันที่เขาทำเธอเสียใจต่อย้อนเวลากลับไปให้ทำยังไงเธอก็เลือกเขาแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ แม้จะนานเท่าไร ฉันจะรักเพียงเธอ แต่ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอแม้จะนานเท่าไร ฉันจะรักเพียงเธอ
โอ้ยปวดคอพรุ่งนี้พาผมไปใส่เฝือกคอด้วยนะพรุ่งนี้มาไลฟ์ใส่เฝือกคอไม่ต้องตกใจนะไอ้ก้าวมา
อุ้ย หรือว่า พี่ซันคะหรือว่าเราย้ายจอมาฝั่งนี้
ปวดคอปวดคอจริงว่ะ
พี่ซันมอง
ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยเหมือนหันเล่นๆเนี่ยปวดจริงๆนะเนี่ยเออ เอ้ยไปดูนี่วันนี้มาก็แบกมาเนี่ย
ไหม ไหม
คุณเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมววะเนี่ย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเปล่า
เรียกใหม่
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเปล่า
คืออันเลี้ยงไหม
อ๋อใช่ใช่เขาชอบหมา ชอบหมาจริงๆผมรู้ ผมแอบรู้มาผมไปสืบข้อมูลมาชอบหมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
I know you love dog yeah นี่ข้อมูลแน่น
แน่นจริงนะคะ